มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะที่คูโบต้าแสงทองสต็อกแน่นๆ จัดเต็ม มีรถแทรกเตอร์คูโบต้าให้เลือกชม พร้อมกับโปรโมชั่นสุดฮอต ไปชมกันค่ะ หากลูกค้ากำลังมองหารถแทรกเตอร์ไว้ใช้งาน แต่ไม่รู้ว่าจะใช้งานรุ่นไหน วันนี้เซลล์ปุ้ยจะมารีวิวรถแทรกเตอร์ ให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้า ทั้งงานไร่และงานนา ในราคาไม่แพงที่ช่อง มาเลยค่ะ เซลล์ปุ้ยพร้อมขาย รถแทรกเตอร์รุ่น B Series มีตั้งแต่ขนาด 21 24 และ 27 แรงม้า เหมาะสำหรับงานพืชไร่ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยและไร่มันนะคะ สามารถบำรุงรักษาในร่องอ้อยได้ ใส่ปุ๋ย สับหญ้า พรวนดิน สางใบอ้อยได้ มาในราคาไม่แพงพร้อมกับโปรโมชั่น ฟรีดาวน์ผ่อนนาน 10 ปี ฟรีชุดบำรุงรักษาให้ 1 ปี หรือสูงสุด 200 ชั่วโมง และฟรีโครงการอ้อยให้สำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อย มาในราคาไม่แพงค่ะสำหรับ B21 ราคาอยู่ที่ 253,000 บาท
B24.
ราคาอยู่ที่ 341,000 บาท และ B27 ราคาอยู่ที่ 382,000 บาทค่ะ มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะรุ่น B ต่อไปนะคะ รุ่น L Series ค่ะ L มาเลยค่ะ สำหรับรถแทรกเตอร์รุ่น L นะคะ เหมาะสำหรับงานพืชไร่และพืชนา ลูกค้าสามารถทำงานได้อเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นลุยนาลมมาเลยค่ะ L32 28 นะคะ ราคาอยู่ที่ 500,300 บาท L40 ราคาอยู่ที่ 592,500 บาท และ L52 ราคาอยู่ที่ 738,000 บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุด 10 ปี ฟรีชุดบำรุงรักษาให้นาน 1 ปี หรือ 600 ชั่วโมงค่ะ มาเลยค่ะ รถแทรกเตอร์ MU Series นะคะ ขนาดอยู่ที่ 49 และ 57 แรงม้า เหมาะสำหรับงานพืชไร่ ต้องการใช้งานแรงฉุดลากนะคะ ด้วยน้ำหนักที่หนักขึ้นนะคะ ด้วย MU 49 อยู่ที่ 2.1 ตัน แล้วก็ MU 57 อยู่ที่ 2.8 ตันนะคะ ราคา MU 49 นะคะ ราคาอยู่ที่ 800,000 บาท MU 57 ราคาอยู่ที่ 979,500 บาทโปรโมชั่นสุดพิเศษเช่นกันค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุด 10 ปี ฟรีชุดบำรุงรักษาให้นาน 1 ปี หรือ 750 ชั่วโมง ไปเลยค่ะ MU 49 ไปเลยค่ะ ต่อไปรถแทรกเตอร์ M62 นะคะ M Series ของเรานะคะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ รถแทรกเตอร์ M Series นะคะ ขนาดอยู่ที่ 62 แรงม้า 75 88 98 และ 108 แรงม้านะคะ เหมาะสำหรับงานไร่อ้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดดินดาน งานฉุดลากต่างๆนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ M62 นะคะ ราคาอยู่ที่ 175,000 บาทนะคะ ราคา M75 นะคะอยู่ที่ 1,238,500 บาท M88 ราคาอยู่ที่ 1,427,000 บาท M98 ราคาอยู่ที่ 1,547,000 บาท และ M108 ราคาอยู่ที่ 1,735,000 บาท ดาวเริ่มต้นเพียง 10%ผ่อนนาน 10 ปี ฟรีชุดบำรุงรักษาให้นาน 1 ปีหรือ 900 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้นะคะสามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ 19 เดือนนะคะ เริ่มจ่ายงวดแรกเดือนเมษายนปี 70 ค่ะสำหรับเกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานไร่งานนางานบำรุงรักษาในพืชต่างๆ หรืองานตักต่างๆนะคะ ก็สามารถติดต่อได้กับคูโบต้าแสงทองทั้ง 3 สาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่สาขาอำเภอบ้านผือ และสาขาน้ำโสมนะคะ ใกล้ที่ไหนไปใช้บริการได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
Temperature will shelter you from the storm. Hold on.